เขาหลบไม่เหมือนนี้
ครับผมทำแบบนี้แหละจะได้ไม่อันตราย ฮะ ไม่รอพ่อเลย ไปออกกำลังกายกันครับ ไปไหม ถ้าไปไปใส่รองเท้าเอารองเท้ามาใส่ ใส่รองเท้าเลย รองเท้าอยู่ไหน เนี่ยเอารองเท้า รองเท้าหนูอยู่ไหนไปไหม โอเคใส่เลย ไม่เอาคู่นี้ โอเค อันนั้นของน้องเพชร น้องพลอย มาใส่รองเท้าสิลูก
ได้เนี่ย
ของหนูคู่นั้นโอเค
ไม่ได้เลย
มันเปื้อนไม่เป็นไรหรอกมันเปื้อน โอ้ย ไม่มีเหมือนกันหรอ แบบเดียวกันไม่มีเหรอลูก
เนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้เนี่ย
เออหนูเอาสีฟ้าเนี่ย ไม่มันคนละ
ไม่เอาข้างไหนครับอันนี้หัวหมก
ของพ่อ
พ่ออะไรของพ่ออะไร
มาพ่อไปแล้วเด้อ
เอ๊ะของพ่อดีกว่าพ่อเรื่องไหมพ่อเรื่องผมไหม
ไม่พ่ออยู่ของพ่ออยู่นู่น ของพ่อมีแล้ว
ลูกพ่อมีพ่อมีแล้วนะ
ใส่เลยใส่เลย ถ้าไม่ใส่พ่อไม่ให้ไปด้วยนะ ใส่น้องเพชรใส่ผิดข้างเปลี่ยนข้างใหม่ลูก นี่ไงตัวเองหนูใส่ผิด เปลี่ยนสลับข้างใหม่ ยายถามไปไหนจ๊ะไปออกกำลังกายจ้าบอกยาย บอกยายเร็ว
ไม่เอาของมันนะคะ
ครับ ไปชุดนี้ก็ได้ไปนั่งเล่นเฉยๆ ครับ โอเคนะ
ไม่ได้ น้ำมันหนาวเลยนะ
ระวัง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  อ่ะจับมือกัน จับมือกันสองคนเนี่ยจับมือกัน น้องเพชรรอก่อน เอาพ่อไม่หยุดก็ มันร้อน มันห่อนไปเลยเอาวิ่งวิ่งวิ่ง จับมือพี่พลอยไปด้วยกันไปด้วยกันไปไหน ไปด้วยกัน จับมือกันไป เดินไปไปไหนไปไหนตรงไหน
หนึ่งอย่างนั้น
จับมือกันไปจับมือน้องเพชรไป เดิน
ถ้าเราจะไปอยากไป
อย่างงอมๆอยู่พี่น้อง ไปไหนฝั่งนี้โอเคเก่งมากเลย ก้าวขายาวๆเด้อตกเด้อลูก เอาระวังตกน้ำนะ
เราจะไม่เสร็จแล้วล่ะ
เอามันยังไม่เก็บเลยเพื่อนอยู่ เราจะมาออกกำลังกายกันนะครับ
ว้าว
ว้าว
ว้าว เจ๋งมาก เจ๋งมาก
สวยไหม
สวย
ดีไหม พ่อเปิดแอร์ก่อนนะ
เขาแบบ
วิ่ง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 เอาไหนวิ่งดูสิ วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่
วิ่งเหมือนพ่อวิ่งอ่ะ
ไปนี่อะไรนี้
เนี่ย โอ้
ใส่นะ
เนี่ย เอาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่ง
ขอไปเป็นบัตรได้
มันจะทุบตีนดิลูก
อันนี้ของน้องเพชร
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยกไม่ยกอันนี้ของผู้ใหญ่
นี่น้องของพ่อ
หนู ไป
ไม่ของนี่ของพ่อนี่ของพ่อ
ป๊าดตรงนี้
พ่อแล้วมันยกแบบนี้ ถ้ามันแบบนี้เราไปช่วยตัว
อะไรนะลูก
เหมือนพ่อแบบนี้ปุ๊บ ตั้ง
2 กิโลเลยนะนี่ยกขึ้นได้ยังไง
มันออก
เป็นสาวแล้ว ไหนรถพ่ออยู่ไหน
พ่อคันไหน นี่
อ๋อคันนี้อ๋อ รถตาเล่อยู่ไหนรถตาเล่อยู่ไหน
รถของแม่ใหม่
ป่ะป่ะป่ะ
เห็นหน้าแม่เลยจึงยิ้มเป็นเพื่อนนะจับมือไปหอม จ้า แม่สวยไหมหนูคิดถึงแม่ไหม คิดถึงแม่ป่ะ ว่าที่พ่อตื่นยังนะ อุ้ย พ่อตื่นแล้วเหรอ
เอาไปจับแม่สิไป
หนักไหมนี่
หิ้วกระเป๋าแม่ไปรับกระเป๋าแม่เลย โอเค นู่นไปบ้านเปิดบ้านสิ
ถือให้หน่อย
จูงแขนแม่กลับเข้าบ้าน บอกแม่ไหว้ปู่กันนะ ไหนปู่อยู่ไหนล่ะ
ไม่ไหว้ปู่ก่อนสาธุ รองเท้าก่อน พ่อใส่รองเท้าเท่เองเลย อุ้ยถอดนี้เหรอ
สดไหนในของ
น้องถอดแล้ววางตรงนั้นได้ไหม เปิดประตู มา
น้องพลอยตื่นยังไง พี่พลอยตื่นยัง
แอปเบลเสร็จแล้วค่ะพ่อ
หนูชอบแอปแบลมากเลยนั่นเห็นไหม
กินข้าวนะ
แม่จ๋า
จ๋า
ก็อยากกินข้าวนะ
เหรอกินข้าวกับอะไรดีน่ะ
นี่ไงราดหน้า
กินราดหน้าไหม
เอา
กินราดหน้าไหมครับ
ไหนเนี่ย ไปกินอันนี้
เนี่ยสั่งกุ้งแล้ว
อันนี้มันเผ็ดมันร้อนไง
สั่งกุ้งสั่งของทะเลไปกินนู่น
กินอะไร
ให้นากินด้วยให้ย่ากินด้วยนะ
ไม่
เอา จะสั่งกุ้งไปให้ย่ากินน่ะ
ไม่
ได้ไหม
ไม่ได้
ย่าทำขนมไว้เยอะเลยหมดแล้ว ขายหมดแล้ว
ไปกินหมดแล้ว
เหรอเขากินหมดแล้วเหรอ
เออ ไม่รักย่าเหรอ รักไหม
นะ
เอา พออยู่เนี่ย
<laughs>
เปิดกระโปรง นี่แต่ตูด
นี่
เพชร
ทำนี้ด้วยเลยนะนี่
หรอ
ไม่ใส่กระโปรง
คนนั้นกำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้
โป๊ไหม
เดี๋ยวเนี่ย
ไอพิษ
ไม่กินเลยจ้า
แม่กินเผ็ดเย็นตาโฟ
โอ้ยกินน้ำไหมพี่บอย
กินน้ำด้วย
แบบดกนมเพชรดูสิ
พี่พลอยอย่าตกน้ำเผ็ด
มาไม่เสร็จเลยแม่
อะไรนะ
มันไม่เสร็จเลยกินลองดูสิ
อ๋อกินลองด่วน
ไม่หายเลยนะ
มันเผ็ดนะ
ไม่ เขามักตะวันหนะนี่ไหมบอกเอียงไม่น่ะ
แม่อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมเนี่ย
กินน้ำไหมเนี่ย
เอากินน้ำไม่เนี่ยกินน้ำเลยพ่อเอาน้ำมาให้แม่หน่อยค่ะ
นี่ ของแก้ว
<laughs>
ของแม่อาย
อะไร
คนแก้วพ่อ ด้วยดีนี่ด้วยจ้า
ดูนี่ดูนี่
อะไรนี่
อ้าวคุณของเราไปทำไม
เอา น้องเพชร
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรนี่เพชร
เอาหายไปไหนนะหายไปไหนอ่ะ
นี่มัน ครับผมนี่มันครับผม
ตำรวจจับ
ว้ายตำรวจจับ
กลัว
ไม่ได้ทำอะไรผิดจะมาจับได้ไง
นี่มันเป็นฝุ่น ตำรวจจับ อันนี้ลูกอม อมเขียนอ่ะอันนี้อมตำรวจจับ
มาพี่
ไป
อย่าสั่งเนาะ
สวัสดีได้ยังสวัสดีย่า
จุ๊บจุ๊บจุ๊บย่ายังเราคุยเราบอกเราคุยกันมาแล้วบอกว่ามาถึงจะจุ๊บย่า
อะไรยัง เอาตกลงกันว่าไง
จุ๊บย่ายังอ่ะจุ๊บย่ายัง
จุ๊บย่ากัน จุ๊บย่าก่อน
จุ๊บย่ายัง
เฮ้ยกดพ่อม
ตดเลยเนี่ย
ไหนดูซิดูซินี่นี่แม่บอกเพชรเพชรมานี่
แม่หอมให้ดูก่อน
นี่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 จับมา
อ่ะจุ๊บจุ๊บย่ามัน
จับย่าดูซิย่าไม่สบายเนี่ยย่าเป็นอะไรไม่รู้
จุ๊บจุ๊บย่าจุ๊บย่าหน่อย้
โอ ย
ในใจสุดสวยเลย อยากกินขนมยาเร็วเนี่ย
ย่าทำขนมให้รอด้วย
ยักมันนั่นอันผมมาใส่ประทัด
ไหนอ่ะย่าทำขนมอะไรคะ
ส่งมาตั้งนานแล้ว
นี่ไงนี่ไงขนมอ่ะ
ใหญ่กว่าไง
โอ้
ใหญ่กว่าชุด
นี่เหรอ
ย่าทำขนมให้รอเลย
เก็บขนมกันเลยบิน
แม่
นี่สั่งวันนี้กินกุ้งเผา
เอาร้อนๆเลยค่ะ
กุ้งเผา
ร้อนๆเลย
ปูด้วยซื้อมาให้ย่า
มีปูด้วยนะคะอันนี้สั่งมาแล้วก็มีปลาหมึก
ปลาหมึกดูขนมย่าอร่อยนะ
ปลาหมึกไข่ มีหมึกไข่กินได้2 วันเลยปูเนื้อ
โอ้ยเนี่ย
โอ๊ย
เรืออะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อะไรจ๊ะไหนบอกตัว ฮะฉันน่ะกินได้ใส่ลูก
ใช่ไหม
โอ้โหหมึกเลยเนี่ย ตัวอยู่ใส่ลูกตัว ตัวอะไรย่า บอกเลยบอกในโทรศัพท์มาบอกตัวมันมาบอกตัวนะ ตัว
ปลา
มามามา
หน้านี้
ปูตัวใหญ่มากปูตัวใหญ่มาก
ผลไม้ โอ้ย่า ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลย
มีน้ำผักชียา กล้วยต้มก็มีนะ
อ๋อนะคะดูซิกี่ตัว หนึ่ง
เออ โอ้
โอ้ยหกตัวจริงด้วยเก่งมากเลย
โห ขนาดวันนั้นไปโรงเรียนอันน้ำใหม่ลูกหนึ่ง
เอ้านั่นอีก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 สี่ห้า
นับอันนี้ดีกว่านับขนมย่าก่อนนับมีกี่อัน
1 2 3 4
ใกล้แล้วใกล้แล้วสี่แล้ว
5 ไก่ไก่
สี่แล้ว
ห้า
ห้า
ไก่ไก่
ห้า หก โอ้ยมีทั้งหมด อาทิตย์หนึ่งมี7
ไม่
วัน
1 2 3 1
เออกินได้เลยอันนี้ไข่มันนะ
เลย
เอาไม่ยังทางถูก
มีไข่วันนี้ไข่ปลาหมึกอร่อยมาก เอาไหมคะ
กินอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไหมลูกติดมือเอาเพชร คนนี้คุณสำอางค่ะ
อร่อย
คนนี้เขาเป็นคุณสำอางค่ะ
ไม่เจ็บ
เจ็บจ้ะ
เจ็บอีหยังหนาหัก
กินเป็นตัวเลยเหรอลูก
ค่ะ
กินนั้นเบิดเด้อ
หั่นไหม หั่นไหม
ไม่เอาค่ะไม่อร่อย
กินนั้นหมดนะ
เอา อาชี
กินเยอะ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 มาก
อะไรนะ
อร่อยไหมอะลูก อร่อยไหมคะ
กินปลาหมึกเยอะเยอะเยอะ
กินเยอะเยอะเยอะ
อร่อยมาก
เยอะมากมาก
นี่อะไรล่ะ
พี่อะไร พี่นนท์
อ้าวกินทำไม เรากินตามมือ
หนูอยากกินปลาหมึกหรือหนูอยากกินปู
นี่ไง
เอากล้ามปูดีไหมลูกเอากล้ามปูดีไหม
เอาเนี่ยเอาขยะเนี่ย
กินปูไหม อ๋อย่าเขาทุบมาให้ดีมากเลย
สุกมาเนาะ
ลูกแม่ยังบ่เคยพอปู
ย่า
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
โอ้บ่เคยพอปลาหมึกเตะ
โอ้ร้อนๆเลยย่า
น้ำมันน่าสวยมาก
ย่าสวยมาก
ย่าสวยมากย่าใส่เสื้อสีอะไรลูก
สีม่วง
โอเค
ม่วงกับม่วง
ม่วงครับม่วงแน่
เอาหมกสีดาไหม กินหมกสีดาฝรั่งไหมนี่
อันนี้ปูนะคะเนี่ยโอ้โห
ปูเนื้
ปูปูปู
อ
นี่ค่ะ
ปูร้องไง อุ้ย เอาปูร้องงี้เหรอ
ปู โอ้ยถูกแนวถูกแนว
ปูปูปู
ป้าดนี่แกไงแท้น่ะเขาทุบให้ดีแท้ย่า
พอทุบมาแล้วไง
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมย่า เคลาะเคลาะเลย
ตำมะขามสิ บ่ใส่หยังจังแนวนี่
เย้ จะ ไปทำไม
ใครตำ
ไปไหน น้องพลอยจะไป
ไปอ่ะคุณลูกจับ
น้องพลอยจะไปไหน
ตา เด็กจัน
ไปบ้านย่า
มาลากับพ่อ
ไปบ้านย่ากับพ่อไปบ้านย่าแตน
บ้านแอน
ย่าแตน
อาแตน
ย่าแตนจ๋า
อาแตนสาย
ปุริสาย
ปุริสาย
<laughs> น้องเพชร น้องเพชรจะไปไหนถามน้องเพชรสิน้องพลอย น้องเพชร เพชร เอา ไปไหมเนี่ย น้องเพชร
ไป
ไปไหนไปไหน ไปบ้านย่า ไปบ้านย่า
ไม่ได้ แกะหน่อยแกะหน่อยแกะหน่อย
ย่าแตน ย่าแตน
ไปแดน
ปุริสาย
นี่สาย
ไปนี้ หนูต้อง
ดูจง
จุ๊บย่า
จุ๊บย่า
โอเค
เย้